ของเด็กไหมครับนี่ อันนี้ของเด็กกี่บาทครับนี่ของเด็กนี้ ยี่สิบบาทก็นี่ น้ำเข้มข้นมาก เขาก็เป็นร้านขายของด้วย ขาย ขนม ร้านของชำแบบบ้านๆครับ สวัสดีครับ ครัวลุงเด่น Family ครับวันนี้ จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านนะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เจ้านี้ อร่อยนะรสชาติถือว่าใช้ได้เลยครับก็ ไม่ได้ไปกินนานละวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนไปกินห่างจากบ้านลุงเด่นไปนิดเดียวเอง เดี๋ยวสวัสดีปองคุณก่อนวันนี้ไปกินข้าวกับปองคุณ กินข้าวหรือยัง หิวข้าวหรือยัง อ๋อ <laughs> หิวไปกินเป็นเพื่อนพ่อหน่อย สิบโมงแล้วเอารถอะไรไปนี่ไม่มีรถอะไรเลยเอารถซาเล้งไปไหม เนาะเอาซาเล้งไปดีกว่า อ่ะ อ่ะ เอามอไซค์ ซาเล้งใหญ่ไปดีกว่าอยู่ใกล้ๆนี่เองครับจริงๆเดินไปก็ได้นะแต่ว่า จะเอารถ ซี อาร์ เอฟ ไปเกียดเอาออกถอยยาก ขึ้นเลย กิน มีขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกร้านนี้อร่อย ใกล้บ้านเอง ตกรถนะ คนที่นี่เขานิยมใช้มอเตอร์ไซค์ซาเล้งกันใช่ไหมถ่ายถ่ายซาเล้งให้คนดูให้ดูหน่อย
ไม่ตกหรอก
เวลาถ่ายมองกล้องเลยสิหัวขาดหมด ห่างจากบ้านเราไปขาดหมด ห่างจากบ้านเราไปแค่ ร้อยกว่าเมตร ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ๊ปุ๊ สิบโมงแล้วไม่หิวข้าวเหรอ
ไม่
เดี๋ยวพอถ่ายให้ดู ออกจากบ้านลุงเด่นมานิดเดียวเองนะครับนี่จะเป็นซอย ไป จะเป็นซอยนี่ทางเข้าสวนครัวลุงเด่นก็ไปทางนี้นะครับทางไปสวนครัวลุงเด่นเนี่ยเลี้ยวเข้าตรงนี้ ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ โอ้วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับ อากาศดีแล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ แน่ ร้านเล็กๆไม่มีป้ายนะแต่ว่าแต่ว่าอร่อยนะกลางวันนี่คนเต็มเลยครับรถจอดเต็มเลย นี่ อ่า ก๋วยเตี๋ยวปังปอนมั้งก๋วยเตี๋ยวเจ๊ปุ๊ครับ อร่อยการันตีครับร้านนี้ แหมไม่อร่อยแต่ไม่มีคนเลยวันนี้มันยังเช้าอยู่มั้งเนาะ อ่าก๋วยเตี๋ยวมีไหมครับ ก๋วยเตี๋ยว อ่าไปมาลงมา พวกคุณจะกินอะไร อุ้ยรถรถไหลรถไหล พวกคุณจะกินอะไรไปดูไปสั่งเลย
น้ำยอง
น้ำเงี้ยวอ่ะคุณเอากินน้ำเงี้ยวเหรอ น้ำ เงี้ยวเหรอ บอกคุณเอาน้ำเงี้ยว
ใส่ถุง
กินนี่เลยครับ มาถ่ายถ่ายคลิปไปเด้อ นี่ก๋วยเตี๋ยว เอาน้ำเงี้ยวใส่กินที่นี่หนึ่งแล้วผมเอาก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ไม่หมูหรือเนื้อ
หมู
อ่ะน้ำตกน้ำตกหมูหนึ่งนะครับที่นี่ก็มีบริการน้ำฟรี ผักฟรีเห็นไหมนี่ ร้านไม่ใหญ่แต่อร่อยนะนี่ผักให้ฟรีใครกินขนมจีนน้ำเงี้ยวก็มีผักกาดดองให้ ดูหม้อตุนเขาไม่ใช่หม้อเล็กๆนั่นแหละ วันหนึ่งอยู่บ้านนอกเราขายหม้อขนาดนี้ก็ โอเคนะดูน้ำซุปครับนี่ อืม
อุ้ย
เห็นไหม ตุน โอ้ใส่ใบเตยด้วยเหรอครับเนี่ยหอมๆเนาะ น้ำซุปเข้มข้น หม้อนี้มันไม่ใช่หม้อเล็กเลยครับดูว้าว หมดนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่หมดนะเดี๋ยวตอนเที่ยงมาไม่มีที่นั่งแล้ว ส่วนมากตอนนี้คนก็ไปไปไร่ไปสวนเนาะ
ค่ะ
คนเขาก็ไปไร่ไปนากันก่อนเดี๋ยวตอนเที่ยงเขาก็ขี้เกียจห่อกับข้าวไปเขาก็มากินนี่หมดนะครับ
บายบาย
บ๊ายบายหมดโอ้นั่นนั่นหมูแล้วครับนะ
หมูตุ๋น
โอ้ ตุนเป็นน่ากินมาก
ค่ะ
ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวราคากี่บาทครับเจ๊ปุ๊
สามสิบเจ้า
สามสิบบาท
พิเศษสามสิบห้า
พิเศษสามสิบห้า ของผมเอาพิเศษแล้วกันของคุณเอาธรรมดาพอมั้งเนาะ
ค่ะ
ธรรมดาก็ได้เยอะมากแล้ว
ธรรมดา
ขายมาจักปีแล้วก่อนร้านนี้ ห้าปี
น่าจะหกเจ็ดปีแล้วเจ้า
หกเจ็ดปีแล้วเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าไม่มีป้ายนะคนคือขายเฉพาะคนในหมู่บ้านนี่แหละ <laughs> แต่ว่าคนอื่นถ้าคนที่เขาเขาเคยชิมคนบ้านเหล่าก็มากินนะดี
ค่ะ
คนบ้านเหล่าเป็นอบตเป็น อนามัยอะไรก็มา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 กินมาชิมกันครับ
เอาเอาเส้นอย่างเจ้า
ของผมเอา ก๋วยเตี๋ยวผมเอาเส้นอะไรดีเนาะวันนี้เอาเส้นใหญ่ด้วยกัน
ค่ะ ใหญ่
ครับ ถ้าน้ำเงี้ยวก็ราคาเท่ากันเนาะสามสิบสามห้าเนาะ
ค่ะ
อืม
เจ้าค่ะ
หม้อน้ำเงี้ยวอยู่ไหนครับโอ้
น้ำมัน
หม้อน้ำเงี้ยวอยู่นี่ดู ดูพี่น้องดูไม่ใช่ขายน้อยๆนะเนี่ย
ไม่ดีแก๊สลง
นี่ เพิ่งรีแก๊สไปเพราะคนจะมาตอนเที่ยงๆนี่ครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาของขนมจีนน้ำเงี้ยว นี่เข้มข้น อ่า นี่ครับ
ค่ะ
อ่า พอคุณจะกินน้ำเงี้ยว เดี๋ยวเอาหน้าให้ผมจะชิ้นนะอะไรนะนั่นนั่นน่ากินอะไรนะ อะไรขาวๆนะอันคือหัวไชเท้า
จ้ะ
อ่ามันพอคุณเอาเก็บเดี๋ยวไปเอาจานมาใส่ผักเรา จานอยู่ไหนเอาโฟมเลยเนาะ จานจานใส่ผัก
อ๋อ
หรือว่าเอากล่องโฟม
เอา
นี่เดี๋ยวเขาก็มีผักให้บริการฟรีเดี๋ยวไปนั่งรอ อ๋อยังไม่มาเพิ่งมาครับนี่ นั่งไหนนั่งนั่นนะ นั่งไหน นี่เขาก็มี ผักให้แล้วก็หยิบได้เลย ของคุณไม่ชอบเท่าไหร่อ่ะ ถ้าน้ำตกก็ต้องกินกับโหระพาเนี่ยมันเข้ากันดีครับ นั่งตรงนี้เลยเนาะ ตรงนี้จะเห็นแสงดีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย นี่ ก็ ถ้ามีโอกาสได้มาลองมาชิมดูครับรสชาติก็ใช้ได้ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะครับก็ขนาดคนบ้านลงบ้านเราเลยเขาก็ยังตอนเที่ยงก็เต็มอ่ะเห็นหม้อใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่า เรือนะตอนบ่ายหมดเกลี้ยงครับคนเต็มนี่แหละอ่ะเดี๋ยวรอดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเราว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนครับ ดูขนมจีนขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่ของปองคุณ อันนี้อันนี้ของของเด็กไหมครับนี่ อันนี้ของเด็กกี่บาทครับนี่ของเด็กนี้ ยี่สิบบาทก็ก็ชิมได้ครับนี่ก็มีนี่แหละปองคุณไม่ใส่ผัก อ่า ถอดแมสเลยที่นี่ถอดแมสเอาดีๆเลย เดี๋ยวรอดูก๋วยเตี๋ยวพ่อ อิ่มไหมเนี่ยยี่สิบบาทนี่จะเมื่อกี้ไปสั่งธรรมดา ปกติก็กินราคานี้เหรอ พอคุณมากินบ่อยกับพ่อร้านนี้กินทุกวันแหละ อืมไม่ปรุงเหรอครับ ไม่เอาอะไรสักอย่าง <laughs> แสดงว่าอร่อยจริงครับเด็กมากินแบบไม่ต้องปรุงแล้วไม่ต้องใส่พริกใส่ ใส่พริกใส่น้ำส้มใส่อะไรแล้วไม่ต้องใส่ เป็นยังไงรสชาติ
อร่อย
อืม
อร่อย
อืมอ่ะโชว์ในกล้องหน่อย
อืมจบ
อืมอร่อยครับยี่สิบบาท เราไปทำเองน้ำเงี้ยวหม้อหนึ่งหมดเป็นสี่ห้าหกร้อยนะอ่า อ้าวของพ่อเด่นมาแล้วลองดูหน้าตาฝั่งบางนี้กันนะครับเดี๋ยวนั่งด้วยกัน นี่ก๋วยเตี๋ยวหมู
ค่ะ
น้ำตกเห็นไหมดูหน้าตานี่ครับนี่โอ้โหเลือดเข้มข้น ยิ้มช้อนปองคุณก่อน นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ น้ำเข้มข้นมาก นะ นี่ครับ ใส่หลายอย่างใส่หมูใส่มันมีเอ็นนะเมื่อกี้โรงเรียนเปลี่ยนเป็นเส้นเล็กนะครับ นี่ก็เติมพริกนิดหน่อย ก็จะได้ชิมเลยนี่ครับ อร่อยเข้มข้นมากอ่ะ เดี๋ยวผมไปปรุงแป๊บหนึ่งครับ โอ้สด เสียงสดน่ากินเลย นี่ปอคุณลองไปลุกไปดูหน่อยดูกล้องให้พ่อหน่อยว่าพ่อหัวขาดไหม <laughs> ดูให้หน่อย หัวขาดไหม
ไม่ขาดแต่ตรงเนี้ย
อ้าวก็แสดงว่าขาดใช่ไหม อย่างนี้ไหมอย่างนี้ขาดไหม อย่างนี้โอเคไหม โอเคแล้วนะ เดี๋ยว อ่ะโอเคก็โอเคตามปองคุณบอกกันแหละ อันเด้อพี่น้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก เข้มข้นเข้มข้น อืม หมูนุ่มมาก น่าผักเหรอ ใส่นิดหน่อย ใส่นิดนึงนะกินผักนิดนึง ของงอกเนี่ย หมูตุ๋นกำลังได้ที่นะครับอร่อย หมูตุ๋นเขาไม่ได้หั่นบางๆนะเขาหั่นแบบนี้เลยนะ หั่นแบบอุ้ยร่วง หั่นแบบ เต็มคำเลยนี่ อืม ร้อน นายบอกไม่หิว ถามว่าหิวไหมเมื่อกี้บอกไม่หิว มาถึง มาถึงไม่พูดไม่จาอะไรเลย ซัดอย่างเดียวเลยบอกไม่หิวไม่หิว
เมื่อวานก็มาแม่ปูไม่ขาย
อืม
เมื่อวานแม่ปูหยุด
วันลูกก็มาซื้อก๋วยเตี๋ยวเหรอ วันคุณก็มากินแต่ว่าร้านเขาปิดเมื่อวาน ลูกค้าเริ่มมาแล้ว ไม่มีป้ายร้านนะมีเจ้าของร้านก็เอาอะไรปิดหน้าร้านไปหมดเลยอะ <laughs> แต่ว่าลูกค้ามาตลอดลูกค้ามาแล้ว ถ้าคนปกติขับรถผ่านก็ไม่รู้ว่าเป็นร้าน เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว อาจจะผิดสังเกตตรงที่มีรถมอเตอร์ไซค์จอดเยอะๆตอนเที่ยง
เอายังครับ ยังลูก ใช่ไหม
เขาก็เป็นร้านขายของด้วย ขาย ขนม ร้านของชำแบบบ้านๆ
สิบบาทค่ะ นั่งไหน
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ มากินข้าวกับปองคุณครั้งแรกนะเนี่ยมากินก๋วยเตี๋ยว เป็นตาแสบมั้งปองคุณกินข้าวมันอร่อยไหม อร่อยมาก เข้มข้นเลยครับ มันมีต้มยำเลยก่อนเจ๊ปุ๊
จ้า
อ๋อครับมีเย็นตาโฟด้วยเหรอ
นี่จ้า
อ๋อ เห็นขวดเย็นตาโฟ คือที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นเออน้ำตกนะครับมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เรามีเย็นตาโฟ แล้วก็มีน้ำเงี้ยว มีครบครบเลยครับ มาที่นี่คืออยากจะกินเย็นตาโฟก็มี เดี๋ยวถ้าชอบวันหลังจะมารีวิวเมนูอื่นกับปองคุณอีก หิวข้าวไหมครับไม่หิว หิวข้าวไหมครับบอกไม่หิว ตักดูตักดูอย่างเดียวเลยเป็นร้านโปรดประจำปองคุณนะครับร้านเนี้ย เดี๋ยวรอบหน้าพ่อจะฝากกล้องมาด้วยนะ เวลาปองคุณมากินก็ถือกล้องมาให้หน่อยมาถ่ายเองเลย <laughs> ช่อง Family ไง ได้ไหม อืม มาถึงก็ สั่งน้ำเงี้ยวหน่อยครับ พิเศษเลยอย่างนี้นะ เอาแบบชามใหญ่เลย กินโชว์เลย
ไม่มีเงิน
อืม
ไม่มีเงิน
ไม่เป็นไร เปิดไมค์หรือเปล่าเนี่ย ก็มาช่วยพ่อทำงานเดี๋ยวก็ให้ตังค์ดิ เงินเก็บตัวเองก็มีไม่ใช่เหรอ เงินวันนั้นเงินวันเกิดไม่ไหนหมดละ
ไม่บอก
อ๋อแสดงว่ามีอยู่ เงิน เงินออมสิน ที่ที่พ่อให้ตอนวันเกิดปีก้อนมันก็ยังอยู่ในกระปุกนะ
พันหนึ่งเนี่ยนะ
กี่พันไม่รู้อะพันพันห้าไม่ใช่เหรอนะ
สามพันสามพัน
สามพันเหรอ เพราะพ่อก็ให้บอกมาถามพ่อพ่อจะให้ใส่ไว้ให้วันนี้วันละห้าสิบบาท ใส่ออมสินให้วันละห้าสิบบาท เวลาอยากได้อะไรก็ ต้องมีเงินเก็บถึงจะได้ไปซื้อได้อยู่ดีไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรมาก็อยากได้อย่างเงี้ยใครจะมีเงินด่วนให้ขนาดนั้นต้องต้องรู้จักเก็บออม เก็บวันละห้าสิบบาทก็ ก็เดือนละพันห้าแล้ว ปีหมื่นแปดแล้วนะคุณ หยอดออมสินวันละห้าสิบบาทนี่ได้ปีหนึ่งหมื่น สิบเดือนก็หมื่นห้า สิบสองเดือนก็หมื่นแปด อืม ไม่มีตังค์ อืม
หก
อืม ลงจากไปไหนมาเนี่ยไปมาจาก มันไม่กินเหรอไม่กินเลือดเลือดนี่เหรอ อืมอร่อย เก็บตกให้ปองคุณก่อน เลือดไก่ อืม อร่อย เอาขนมได้ไหม
เจ้าน้ำ
เอาน้ำอะไรเอามาให้พ่อขวดไป ที่มันอร่อยอร่อยเนาะ อืม น้ำเงี้ยวก็อร่อยอร่อยเด้ เอากินแทนปองคุณก่อน เนี่ยของ หมดแล้วครับเนี่ย เดี๋ยว น้ำเงี้ยวก็อร่อยเดี๋ยวซดน้ำเงี้ยวก่อน ของคุณไม่ได้ปรุงขนาดไม่ได้ปรุงก็ยังเข้มข้นครับ อืม ใครผ่านไปผ่านมาลองแวะมากินดูเรื่องน้ำเงี้ยวเนี่ยที่นี่เจ้านี้อร่อยครับ ปกติทุกครั้งผมจะมากินแต่น้ำเงี้ยวนะ ใส่ผักกาดดองเยอะๆ เอาน้ำเขียวดีกว่า เอาน้ำเขียวน้ำแดงก็ได้น้ำเขียวไม่กินแล้ว หมดแล้วครับ
ไป ไป
แซ่บ ถูกใจโอ้ อร่อยมีโอกาสก็ลองมาชิมดูครับ มาน้ำมากินหน่อยน้ำกินน้ำอารมณ์เย็นๆหน่อยนะวันนี้ มานั่งก่อนมานั่งก่อนนั่งกินน้ำก่อน เขาไม่ให้เห็นยี่ห้อไม่ใช่เหรอ ชื่นใจจัง
ใช่
เก็บตังค์เลยครับเดี๋ยวให้ปองคุณจ่ายนะวันนี้นะ ลูกเป็นลูกก็ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ที่
ไม่มีเงิน
ฮะ
ไม่มีเงิน
เอ้า เป็นลูกก็ต้องจ่ายเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่ใช่เป็นลูกให้พ่อ ไม่มีตังค์เลยเหรอเงินวันเกิดไปไหน
ไม่ได้เอามา
โอ้ <laughs> เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
ฮะน้ำด้วยนะ
เจ้า
โอ้อันนี้
สามสิบ
สามสิบ
ยี่สิบ
อันนี้ยี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบโอ้เห็นไหมไม่แพงครับอยู่บ้านนอกเรา <laughs> อันนี้ไม่ได้คิดสั่งพิเศษไม่ได้พิเศษนะเมื่อกี้เนาะ
ไม่ได้สั่งสิ
โอ้นี่ที่ทำเมื่อกี้ที่เห็นคือธรรมดานะครับได้เยอะขนาดนั้นเลยนะเห็นไหม โอ้
ก็นึกว่าพิเศษ
นึกว่าพิเศษได้เยอะเลย
ไม่เยอะ
กินอันนี้อันนี้กับน้ำสองขวดเจ็ดสิบบาทเองครับหรือใครไม่กินน้ำก็ที่นี่กันนะครับน้ำฟรี น้ำเขาก็ให้ดื่มฟรีนะครับนี่ เป็นลูกเป็นเต้าทำไมไม่เอาเงินมาเลี้ยงพ่อ
พ่อไม่ได้บอก
เดี๋ยวคลิปหน้าต้องมาเลี้ยงนะเข้าใจไหม อ้าวโอเค
มังนะ
หืม
มังนะ
มัง
มัง
เอามังอีกแหมเลี้ยงพ่อสามสิบบาทเอง เอาไปแล้วครับปองคุณสำหรับ อี พี นี้เราจะกลับบ้านกันต่อครับปองคุณก็จะไป บ้านละ ปองก็จะไปทำงานต่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวลุงเด่น
Family
มองกล้องเลยสิ <laughs> อิ่มแล้วเหรอครัวลุงเด่น เอาฝากปิดช่องปิด
Family
ปิดคลิปให้หน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลุงเด่นกับปองคุณขอตัวไปแล้วครับสวัสดีครับ แซ่บๆมีโอกาสผ่านมาชิมเลยเนาะ อร่อยไหมการันตีให้กี่ดาว
ค่ะ
ห้าดาวเต็มห้าเลยครับไปแล้วครับ จุ๊บ